สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมพีรพลจาก MOTUL THAILAND นะครับ วันนี้ก็อยู่กับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่ Real Motorsport นะครับจัดขึ้นมาสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถจักรยานยนต์นะครับ ก็มีหลากหลายรุ่นให้มาทดสอบกันนะครับ ก็วันนี้จะมาพามาเยี่ยมชมบูธกิจกรรมจาก MOTUL นะครับ เดี๋ยวเราลงมาดูกันว่า MOTUL นะครับในงาน Motorsport Test Drive กับคาวาซากินี้มีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็ อยากให้น้องๆนะครับ แนะนำกับท่านผู้ชมสักนิดนึงนะครับว่าวันนี้เนี่ยที่
ค่ะ
MOTUL มาในงาน Real Motorsport ครั้งนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ รวมถึงมี activity อะไรในบูธของเราบ้างครับ
ได้เลยค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะดิฉัน MC วาเลนวลินทร์นาคสิงห์ค่ะ แล้วก็
อยู่กับติต่างค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรานะคะมากันถึงที่งาน Demo Day นะคะ Event with Kawasaki เนี่ยก็จะมีกิจกรรมดีๆให้ทุกท่านเนี่ยได้ร่วมสนุกกันอย่างแน่นอน เริ่มจากกิจกรรมแรกเลยนั่นคือแชะแท็กแชร์นั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เพียงแค่ใครนะคะที่เข้ามาในบูธของ MOTUL เนี่ยก็แค่ถ่ายรูปกับเราสองคนหรือถ่ายรูปกับน้ำมันเครื่องด้านหลังก็ได้ หลังจากนั้นค่ะก็แท็กนะคะหรือว่าแฮชแท็ก MOTUL THAILAND ค่ะ แล้วก็แชร์ไปที่เพจของ MOTUL THAILAND นั่นเองค่ะ แค่นี้นะคะก็จะได้รับหมวกเก๋ๆแบบนี้นะคะ Limited Edition เลย หรือว่าอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ เพียงแค่ติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ MOTUL THAILAND หรือว่าจะเป็น YouTube MOTUL THAILAND แล้วก็ IG MOTUL THAILAND Official แค่นี้ค่ะ ก็จะได้รับนี่เลย ถุงผ้าร่มเก๋ๆแบบนี้นะคะ เป็นกิจกรรมดีๆ มีแค่ 2 วันนะคะ วันนี้แล้วก็วันที่ 20 มีนาแค่นั้นเองค่ะ ที่งานนี้เลยนะคะ พี่พี
ครับผม
อยากถามหน่อยไหนๆ
ครับ
MOTUL มาแล้ว หนูอยากถามว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ ครับ
มัน co ยังไงกับ MOTUL บ้าง
ครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ MOTUL เราเป็นแบรนด์ที่ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีหลากหลายนะครับ รวมถึงมีประวัติค่อนข้างยาวนานนะครับ กว่า 165 ปีเนี่ยในธุรกิจน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้ารวมถึงครอบคลุมการใช้งานนะครับ
ว้าว
อย่างเช่นในวันนี้นะครับ MOTUL ก็มีสินค้าใหม่อยู่
ค่ะ
1 ตัวนะครับ ที่เราจัด Co-brand ขึ้นมานะครับร่วมกับทางคาวาซากิเนาะเป็นคาวาซากิ
ค่ะ
Genuine Oil นะครับก็เป็นความร่วมมือกันระหว่าง MOTUL นะครับกับคาวาซากิออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานะครับเพื่อใช้ในศูนย์บริการของคาวาซากิ dealer ทั่วประเทศนะครับความพิเศษก็คือนะครับเป็นเกรดสังเคราะห์แท้ 100% นะครับมีเอสเตอร์เป็นส่วนผสมนะครับนั่นหมายความว่าจะตอบโจทย์ลูกค้านะครับหรือผู้ที่ชื่นชอบความเร็วนะครับให้การปกป้องเครื่องยนต์ที่ดีขึ้นนะครับทำให้มั่นใจในทุกครั้งที่ขับขี่นะครับก็สำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็มาเยี่ยมชมที่บูธเราได้นะครับก็จะมีน้องๆพริตตี้ที่น่ารักของเราเนี่ยให้ข้อมูลนะครับรวมถึงให้ร่วมสนุกกิจกรรมดีๆรับของรางวัลจากเราไปนะครับ
แบบนี้เลยใช่แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะไงก็ขอฝากติดตามไปด้วยนะคะ กับช่องทางเพจต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ MOTUL THAILAND ค่ะ YouTube MOTUL THAILAND แล้วก็ IG นะคะ MOTUL THAILAND Official ค่ะ ครั้งหน้านะคะเราจะไปจัดกิจกรรมที่ไหนก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วย และก็อย่าลืมนะคะว่ายังไง MOTUL ของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆอย่างแน่นอนตลอดปี ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย